สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนชาว GreatBiker ผมกลับเข้าสู่รายการ GreatBiker Talk ครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
ก่อนอื่นที่ผมต้องขอบคุณ จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการในประการครับผม
แล้วก็ทาง จี พี เอ็กซ์ นะครับ
ครับ
อ่าไม่มีรถคันไหนที่จะฮือฮาไปมากกว่านี้แล้วในชั่วโมงนี้นะฮะ
ครับผม
กับ New จี พี เอ็กซ์ Drone นะครับ
โดรนครับผม
ซึ่งบอกเลยว่าโดรนจริงๆนะฮะ
โดนจริงโดนจัง
ล่าสุดเนี่ยนะครับจี
ครับ
พี เอ็กซ์ Drone เนี่ยนะฮะ
ฮะ
สามารถทำยอดเกินนะครับ หนึ่งหมื่น คันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
จี พี เอ็กซ์ Drone เนี่ยก็โดดเด่นทั้งในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับที่ร่วมมือกับทาง
ครับ
เอส วาย เอ็ม นะฮะ เรื่องของฟีเจอร์ดีไซน์นะฮะ
ต้อง อ่า ดีไซน์ที่โดนใจมาก
โดนใจนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของราคาที่จะต้องได้ง่ายนะฮะ
ครับผม ถูกต้องครับผม
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเพื่อนๆยังมีโอกาสนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าจะซื้อ จี พี เอ็กซ์ Drone นะครับ ตั้งแต่วันนี้
ครับ อือฮึ
นะฮะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมต้นปีหน้าเนี่ยนะครับ
ครับผม ครับ
จะยังคงได้รับส่วนลดถึง สามพัน บาท
สามพัน บาทเลยนะ
อ่า แล้วก็ฟรีค่าจดทะเบียน
อ่า
แล้วก็พรบสำหรับทุกรุ่นเลยนะครับยังได้ราคานี้อยู่นะฮะ
ครับผม ใช่แล้ว
อ่า มีเวลาตัดสินใจอยู่นะครับ
กลับเข้าสู่เรื่องราวที่เราพูดคุยกันวันนี้ครับผมเป็นเรื่องราวของรถมอเตอร์ไซค์สองรุ่น
ครับ อือฮึ
ที่เรียกได้ว่าเป็นรถยอดนิยมที่สุดรุ่นหนึ่งของค่ายปีกนกเลยก็ว่าได้
อ่า เรียกว่าเป็นบิ๊กไบค์ที่ได้รับความนิยมแล้วกันนะครับ
อ่า ครับผมกับเจ้า New Honda ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ และ New ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ครับผม
อ่า คือสองคันนี้นะครับ ตั้งแต่ตอนที่เปิดตัวมานะฮะ
อืม
ครั้งแรกนะครับ ก็ได้รับความฮือฮา แล้วก็มีอ่ายอดที่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลย
ย้อนไปตั้งแต่เจนแรกเลยนะ
เจนแรก
ตั้งแต่ประมาณสักหกปีที่แล้ว หกเจ็ด ปีที่แล้ว
อ่าตอนนั้นน่ะจะเป็นในรหัสอีกรหัสหนึ่งนะฮะ
ใช่จะเป็น ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ กับซี
อ่า
บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ
ครับ นะฮะซึ่ง
ครับผม
ซึ่งก็เป็นเครื่องยนต์สี่สูบเรียงนี่แหละแต่ว่าใน
ใช่
ในยุคต่อมาเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นรหัสใหม่แล้วกันเนาะ ที่จะเป็น
อ่า
อ่า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ กับ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์
ใช่
จะมี Upside Down ด้านหน้ามาให้ มีดีไซน์นะฮะ
ใช่
ที่แตกต่างไปจากเดิม
ถูกต้องครับผม
นะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ
ครับ
อ่า ทาง Honda เองเนี่ย ได้ทำการเปิดตัวทั้งสองรุ่นเนี่ย
อืม
ในเวอร์ชั่น Minor Change นะฮะ
อ่า
ที่ทางฝั่งยุโรปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ตอบรับยูโรห้า
อ่า เป็น เป็นโจทย์ที่สำคัญเลย
เพราะว่าเขาจะเริ่มใช้วันที่หนึ่งมกราแล้ว
ครับ
ครับผม
ก็คือทำให้ อ่า สามารถวางขายได้ล่วงหน้าก่อนนะฮะเล็กน้อย
ใช่
แล้วก็จากปีหน้าไปเนี่ย รถที่ขายก็จะต้องผ่านยูโรไฟว์แล้วนะฮะ
ใช่ครับผม
ซึ่งทั้งสองรุ่นเนี่ยนะครับ ก็คือจะมีการปรับในเรื่องของการ mapping กล่อง อี ซี ยู กันใหม่นะฮะ
ครับผม
สิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญเลยก็คือในเรื่องของการปรับ อ่า วาล์ว ไอ ดี เพลาข้อเหวี่ยงกันใหม่นะฮะ
อ่า ครับผม
เพื่อให้มันทำงานสอดคล้องกับค่ามาตรฐานนั่นแหละ ไอเสียของ Euro ไฟว์
อืม
ตรงนี้นะครับ
ครับผม
ซึ่งตรงนี้เนี่ย อ่า บางค่ายเนี่ยอาจจะเลือกใช้วิธีการในการเพิ่ม ซี ซี ให้กับตัวรถไป
อ่า
แต่ว่าอันนี้ยังอยู่ในพิกัดเดิม
ครับผม
นะฮะ แต่ว่าทำการปรับ ไส้ในแล้วกันนะเรียกอย่างนี้เพื่อให้มันผ่านนะฮะ
อืม ครับผม
แต่ว่าจะปรับแค่เครื่องยนต์ก็ยังไงอยู่ มันก็จะดูไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับ
ใช่
ทาง Honda เองเนี่ยได้ทำการปรับระบบกันสะเทือนหน้านะฮะแบบใหม่เนี่ย
ใช่ ครับ อืม
คือเป็นแบบ upside down เหมือนเดิมนี่แหละ เหมือนกับโฉมก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าจะมาในรุ่นใหม่
ใช่ ครับ
เป็นเป็นโช้คหัวกลับรุ่นใหม่นะฮะ
อืม อืม
ของโชว่าแบบ
อืม
เอส เอฟ เอฟ บี พี
อา
จากจากเดิมจะเป็น เอส เอฟ เอฟ เฉยๆเนี่ย
อา
อ่าเป็น เอส เอฟ บี พี เป็น Big Pistol เนี่ยตัวใหม่นะฮะ
อา Big Pistol
โดยจะมีการปรับ damper นะฮะแบบแยกแรงดันเนี่ยภายในตัวกระบอกโช้ค
อืม อา นี่คือของใหม่แล้ว Damper แยกแรงดัน
อ่าของใหม่แล้วก็
อา
อ่าแล้วก็ปรับกลไกของสปริง
อืม
ซึ่งสองส่วนเนี่ยจะทำให้มีประสิทธิภาพนะครับในการรองรับแรงสะเทือนที่ยอดเยี่ยมมากขึ้น
อืม ครับ
และที่สำคัญเนี่ยตัวโช้คอัพหน้าแบบใหม่เนี่ยแล้วก็ภายนอกก็มีการปรับปรุงสีสันลวดลายกราฟิกกันเล็กๆน้อยๆในบางจุดด้วยไม่
อา นี่ต้องมี นี่ต้องมี
มีแต่มันไม่ได้มากนักนะฮะแต่อย่างน้อยก็เป็นสีสันใหม่อะไรอย่างเงี้ยอ่ามีมาให้นะฮะ
อืม ครับผม อืม ๆ อืม
ถ้าแยกย่อยออกเป็นสองรุ่นนะฮะ
ครับ
สำหรับ New ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ที่เป็น Sport Full Fairing นะฮะ
ครับผม
จะสังเกตได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดตรงโลโก้นะฮะแล้วก็
อา
fairing ด้านข้างกันใหม่เล็กน้อยคือ
ครับ
ตรงโลโก้คำว่า ซี บี อาร์ เนี่ย
อืม
มันจะเป็นลักษณะการดีไซน์ที่เหมือนกับ ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ อาร์ อ่า
อ๋อ รุ่นพี่รุ่นใหญ่นะ
คำว่าซี บี อาร์ ใช่จะจะเขียนเหมือนกับรุ่นใหญ่แล้วนะฮะถ้าสังเกตดูตรงนี้นะครับ
อืมอือๆ ๆ ๆๆครับผม
แล้วก็ในส่วนของตัว Naked นะฮะที่เป็น
ครับ
Neo Sport Cafe อย่าง ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ เนี่ย
ครับ
จะมีการปรับปรุงในเรื่องขององศาแฮนด์รถ
อาเออๆๆครับ
อ่า ให้เพิ่มขึ้นอีก สาม องศานะฮะไปเป็นที่ สามสิบห้า องศา
อืม
ซึ่งประโยชน์ของมันก็คือจะทำให้การ control รถน่ะง่ายขึ้นนะฮะ
ก็คือองศาของแฮนด์จะเข้าหาตัวมากขึ้น
ครับมีความกระชับมากขึ้นนะฮะ
อ๋อ ครับ
control รถควบคุมรถได้ง่ายในความเร็วต่ำแล้วก็โดยเฉพาะเวลายูเทิร์นรถ
อา เออ อันนี้คือปัญหาของคนขี่บิ๊กไบค์ <chuckles>
อ่า คือบางบางทีถ้าถ้ายังแบบไม่ชินกับมันเนี่ย
ใช่ จะยูเทิร์นลำบาก
ไอขี่เร็วๆไม่เท่าไหร่
ครับ
นะแบนโค้งแบนอะไรมันก็ไปตามตัวรถตามท่าทางได้แต่ว่าไอเรื่องการยูเทิร์นเนี่ยบางคนตกม้าตายมาเยอะละไปล้มแปะตอนยูเทิร์น
อืม ใช่พวกแบบ เขาเรียกว่าอะไร control แบบ Low speed อะ จะมีปัญหาอา
อ่าจะจะยากโดยเฉพาะกับรถที่องศาแฮนด์ไม่คุ้นชินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับผม
ดังนั้นแล้วเนี่ยทาง Honda ก็คงจะทำการวิจัยสำรวจอะไรมาแล้ว
อืม
ถึงปรับองศาตรงนี้ให้กับตัว Naked เนี่ยเพื่อให้มันสามารถซอกแซกความเร็วต่ำๆยูเทิร์นอะไรได้ง่ายขึ้นมุดได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้
อา อือ ๆๆ อันนี้มันเอื้อประโยชน์นะ เพราะว่าการใช้งานจริง
เอื้อประโยชน์จริงๆอืม
ๆ ของรถสไตล์เนี้ยคือ เน้นหนักในการขับขี่ในเมือง แล้วก็การออกทริประยะกลาง
ใช่ฮะ
นะเออ ซึ่งมันจะเจอกับการจราจรที่ไป ๆ หยุด ๆ บ่อย ๆ
อืม
นะ
พันตรงนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ได้ชัดเจนนะฮะแล้วก็
ครับผม
อีกหนึ่งอย่างนะฮะที่มีการอัปเดตมาก็คือจะ มีการเพิ่มช่องเสียบ ยู เอส บี Type C ไว้ให้ใต้เบาะรถนะฮะ
มาแล้ว
มาแล้วนะฮะ
มาแล้วนะฮะ
สำหรับการชาร์จโทรศัพท์แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆขณะเดินทาง
ครับผม อันนี้จะเหมือนกับของ Forza สามห้าศูนย์ ที่เป็น Type C โดยตรงเลย
อ่าแต่ว่าของ
อ่า
Forza จะอยู่ในเก๊ะหน้าตัวนี้ไม่มีเก๊ะก็อยู่ใต้เบาะ
อ่า จะอยู่ในเกณฑ์หน้า อยู่ใต้เบาะ อ่า
นะฮะซึ่ง ไอ้ Type C เนี่ย
อืม
มันก็เกือบเกือบจะเป็น Universal สำหรับ ยุคนี้แล้ว
อ่า มันเป็นมาตรฐานมาตรฐานใหม่นะ
ช่องช่องชาร์จยุคนี้ มาตรฐานใหม่
เออ
อาจจะเว้นแค่บางรุ่นอย่าง iPhone ที่ยังไม่ได้ใช้ Type C อะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ยังเป็น Lightning อยู่นะ
อ่าแต่ว่ามันก็มีมันก็แปลงได้อยู่แหละก็มันมีวิธีแปลงก็คือ
ใช่ ใช่
โดยรวมแล้วเนี่ย Type C เนี่ยน่าจะครอบคลุมแล้วแหละ
ที่สุดอืม
กับโทรศัพท์มือถือในยุคนี้นะฮะ
ครับผม
ทั้งสองรุ่นเนี่ยนะครับยังคงใช้ประเทศไทยเป็นโรงงานในการประกอบผลิตหลักๆอยู่เหมือนเดิมนะฮะ
อืม ใช่ ก็ส่งออกทั่วโลกนะฮะ
อ่าแต่ว่ายังไม่มีการเปิดตัวที่บ้านเราซึ่ง
อืม
มาทรงนี้แล้วเนี่ย
ครับ
ผมมองว่าไม่น่าจะเกินงานมอเตอร์โชว์เดือนมีนาคมปีหน้าเนี่ย
เผลอๆไม่แน่มกราเปิดปีใหม่มาอาจจะซัดเลยก็ได้
อาจจะซัดเลยก็ได้ก็เป็นไปได้นะฮะเพราะว่า
ใช่
มันอยู่ในบ้านเราอยู่แล้วนะฐานการผลิตตรงนี้
อืม
อยู่แค่ว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่ก็ต้องมารอติดตามกันนะครับอีกไม่นานเกินรอเจอกันทั้งสองรุ่นนี้อย่างแน่นอนในบ้านเราครับ
ครับผม ครับผมช่วงนี้ก็ใกล้สู่ปีใหม่แล้ว
อ่า
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ยังไงเพื่อนๆที่วางแผนสำหรับการไปท่องเที่ยวช่วงนี้ก็ระวังสุขภาพหน่อย
อืม ครับ
ช่วงนี้กลับมาอีกแล้วกับการระบาดระลอกใหม่ของโควิด
อืม
สิบเก้า นะครับ ยังไงก็
ครับ
ดูแลตัวเองให้ดีนะครับผมเที่ยวปีใหม่กันอย่างมีความสุขครับผมแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปเริ่มต้นปีใหม่ครับ สุดท้ายนี้ผมต้องขอบคุณ จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการในรายการครับผมยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งไว้ลงคลิปใหม่จะได้ไม่ลืมกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้พวกผมสองคนขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge